ไหมอ้าวผลักออกแล้วครับหมัดมาไหมโดนไม่โดนครับอ้าวล็อกยกไม่ยกมายังตีไม่ได้ครับวงใน
นี่ครับมาจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวมาอีกแล้วครับ โอ้ยมาอย่าลอยหน้าลอยตานะเพชรอุบล ดู มาติดมุมไปหน่อยนึงครับกรรมการนรินทร์แกะแยกออกมาก่อน
พยายามจะเร่งเกมเข้ามาครับทางด้านของฮัมเมอร์ฮอสเซนหรือว่าอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับชื่อเต็มของเขาครับหมัดขวามา จับในครับ จากวันแรกถึงวันนี้ที่พวกเราได้เห็นฟอร์มการชกของเขาที่ต้องบอกว่านักชกรายนี้ครับพัฒนาฝีไม้ลายมือขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วมากครับดูครับอาวุธครบเครื่องแล้วก็ความกล้าครับไม่แพ้นักมวยไทยเลยครับชั่วโมงนี้
ใจแกสู้ด้วยครับฮัมเมอร์ฮอเซน นัวเนียเข้าในพยายามจะกอดพยายามจะรัดไว้ก่อนนะครับเพชรอุบล
นักชกของเขานะครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าผลการตัดสินจะเป็นยังไงแต่ไม่มีปัญหาครับนี่ครับไฟแดงเพชรอุบลสบรางคุครับ วันนี้ชนะคะแนนแบบตื่นเต้นเลยนะครับชนะคะแนน